You remember the words you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกับช่อง Play Crazy Game Channel ผมคิวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเซิร์ฟมาเล่น map ใหม่ของเซิร์ฟนี้กันนะครับซึ่งเซิร์ฟ Hive ซึ่งเซิร์ฟ Hive
มันอ่านว่า
Hive.
ส่วนภาษาไทย อ่านว่า ฮิป
กันนะครับ ก็คือ Sonic Party Game มันก็คือเหมือนกับ Sonic เกมความเร็วอะไรอย่างงี้ป่ะ เฮ้ยสวัสดี Sonic Sonic สวัสดี มันทำอะไรอะ มองอะไรอะ มองอะไรอะ
It's running time! Let's go!
วิ่งแล้ว อะไรอะ map เหรอ อันนี้ อันนี้ How to play Eggman has โอเค ขึ้นเข้าไป อุ้ย อ๋อ วิ่งไป รู้จ้า รู้จ้า พี่รู้จ้า ขึ้นไปทางไหนวะเนี่ย จะทางนี้เหรอ โอ้ย โอ้ย อ๋อ ให้หาเด็ก หา baby baby ไปไหนวะ baby จ๋ามาหาพี่มา อี baby ไปไหนวะ โอ้ย ไหนวะ baby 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 จ้า baby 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 โอ้ baby นี่ baby อ๋อ ตกอีกแล้วอะทุกคน baby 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 เบบีมีใจเบบีโอ้ยบ้าเบบี มีไหนวะ หัวร้อนได้หัวร้อนละ เบบีไปไหน ทางเดิมไปทางเดิม เราต้องมาทางซ้าย นี่ไงเบบี โอ้ยมันไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ โอ้ไม่ได้สักตัวเลย ที่10ไม่ได้สักตัว นี่คือแบบไฟแดงคำแปล โอเคนะครับคำแปลคืออย่างนี้นะ เอ้า ไฟเขียวแล้ว หยุด เขียวแล้ว หยุด หยุด ไป โอเคไป โอ้ย โอเค มันอยู่ใกล้กู โอ้ย โอ้ โอ้ มันใจเย็นดู โอเคได้ โอเค ไป โอ้ หยุด ไป ที่6อะไรกันล่ะครับเนี่ยที่6โอ้โห ลืมดูไฟแดงไม่ใช่เลยนะลืมดูไฟแดง ลืมดูไฟแดงคุณผู้ชม คือครูทุกคน ถามว่าสนุกก็สนุกนะโอ้โหนี่เหรอไอ้เครื่องยิงเหม็น อีจมูก จมูก ที่6ตก มี6บวก8คะแนน ตอนนี้เรามีรวมกัน ในที่ต้องแบบ คำแปล โอเคคำแปลตามนั้นนะครับ ไป โอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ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  โอเค เฮ้ย แล้วก็มาทางนี้ต่อ แล้วก็มาทางนี้แล้วก็มาตรงนี้ โอเคนะครับโอ้ยลม ไปไป อย่าพึ่งนะอีพัดลมโอ้ยไอพัดลมไอพัดลมเห็นมาก อย่าพึ่งเลย โอ้ย โอ้ย พัดลมมันจะหมดแล้ว ลมมันจะหมดแล้ว ลมหยุดแล้ว โอ้ย ยากมาก โอ้โอ้ my god หลัง ชุบ มาทางนี้ มาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็โดดเข้าไป โอ้ยเลเซอร์ เลเซอร์ใจเย็น เลเซอร์ใจเย็น เอา นี่ โอเค อะไรของมัน โอ้ยไอเลเซอร์ เฮ้ย เฮ้ยโอเค เฮ้ยโนด อะไรอีกวะ โอ้ย โอ้ย โอเค โอ้โห โอเคมาไป ตรงนี้ใช่ไหม ไป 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 ว้าว บาย ไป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  อะไรวะเนี่ยพัดลม โอเค อะไรวะฟ้าผ่าอีกแล้วโอ้โหพัดลมก็โดนอะไรกันเนี่ยนี่ โอ้ยไม่ได้เข้าเส้นชัยทุกคนดูสิ game over เพื่อน เราอยู่นี่เพื่อนฮัลโหล โอ้โหอันดับหนึ่งตั้ง28คะแนนอันดับหนึ่งกับอันดับสองคะแนนเท่ากัน แต่ L น่าจะมาก่อน I นี่เลยอันดับหนึ่ง ไม่ต้องชมไม่ต้องชม โอเค ต่อที่สอง
It's running time!
นี่
Let's go!
คือแมปของตาที่สอง มีหาเด็กแล้วมีไฟ นี่มันเป็นแบบ ไวบอสอะไรอย่างนี้ แต่เนี่ยหาเด็ก โอเค ทำแปลเหมือนเดิม มาทางนี้แหละ มันจะวะ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ นี่ไงเด็ก แล้วก็เอากลับไปที่จุดเริ่มต้น ได้สิได้สิ แบบหนึ่ง รู้ โอเคอันหนึ่ง โอ้ ตัวที่หนึ่งไปตัวที่สองต่อ ตัวที่สอง โอ้ ย โอ้ย ไปทางนี้ ตัวแรก รอพี่แป๊บนึง หนูน้อย อ๋อนี่ดิวิ่งนี่ วิ่งมาวิ่งมา เฮ้ย สองตัวเลยอะ เก็บพร้อมกันได้ เซฟโซนอยู่ไหนวะ อ๋อสองตัวเลยนะเว้ย เอาใหม่เอาใหม่ 35 วิต้องทันเว้ย ต้องทัน มันต้องทัน สองตัวของใคร โอ้ย20 วิ มันก็ต้องทันนะโอ้ย2 วิ ไม่ทันแน่เลยได้มาตัวเดียว โอ้ยกระโดดไม่ติด เครียดเครียดโอ้โห จบ อันดับ 7อันดับ 7ครับทุกคน ต่อไปคือด่านจราจร คำแปลก็เหมือนเดิม โอเคเขียนแล้ว โอ้ย save ไหม save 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 โอเคไป เฮ้ย หยุด ไป โอ้ย หยุด ไป หยุด โอ้ย หยุด โอเคไป หยุด โอ้ยไม่ทัน โอเค หยุด โอ้ยมันไปไม่ได้ ทุกคนไม่ได้เครียด ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้อะไรเลย อุ้ย ที่สาม ที่สามครับผมที่สามผมที่สามนะครับ ผมที่สามนะครับคุณผมที่สามคุณผมที่สามคุณ จรวดนี่เรายิงมาดิยิงมาดิ ถามจริง ใช้ปืนอย่างเงี้ย ปืนยิงจรวดหยุด เด้งโป สปีด โดดหาย เหมือนกันหยุด ไม่ใช่ ที่สามครับผม ตอนนี้เขาเรียกว่ามาแก้มือตอนนี้เขาเรียกว่ามาแก้มือนะครับทุกคน มาแก้มือ ไม่เขาเรียกว่ามาแก้มือจริงนะครับมาแก้มือ มาแก้มือนะครับทุกคน ทุกคนนี่หว่า โอเคแปล เราต้องยิง นี่แน่ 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 เรื่องยิงธนูไว้ใจฉัน ธนูไว้ใจฉัน ไว้ใจฉัน ไว้ใจฉัน ไว้ใจ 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 โอ้ยโอ้ย โอเคยิงไป ยิงไปเรื่อยๆ ยิงไป ขออนุญาตตั้งใจนิดนึง มันแย่งปลาทอง อีปลาทอง ของคอย ปลาทองมาของคอย ของคอย ของคอย คอย ของคอยเท่าไหร่ที่สองอีเจอได้ที่หนึ่งแล้ว โอ้ห่างกันอีกนิดเดียวเองห่างกันประมาณ50 ถึง 40 คะแนนเลยทุกคน Game over over เรียบร้อยแล้ว ชนะไหมเนี่ย เฮ้ยที่สามทุกคน ภาพประวัติศาสตร์ขออนุญาต แคปไปเป็นปก โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย กดไลค์นะ
You know the words you told me, love me till the day
And I gotta convince myself I don't want it, even though I do.